สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Precious ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รวบรวมสินค้าที่โดดเด่นของจังหวัดจันทบุรีเอาไว้ ซึ่งจะรวบรวมสินค้าที่มาจากท้องถิ่น อันเป็นผลมาจากการรวมกลุ่มกันของคนในชุมชน เมื่อเข้ามาภายในตัวแอปพลิเคชันแล้ว จะเห็นสัญลักษณ์รูปเพชร และชื่อแอปพลิเคชันแสดงอยู่ด้านมุมบนซ้ายมือ และยังมีแถบค้นหา ซึ่งใช้สำหรับค้นหาสินค้าที่เราต้องการ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเบื้องต้นนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวแนะนำในจังหวัดจันทบุรี ที่ผ่านการรีวิวอยู่แล้ว ขึ้นมานำเสนอในหน้านี้ด้วย หากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดจันทบุรี และได้เช็คอินผ่านแอปพลิเคชันนี้ จะได้รับโค้ดส่วนลดในการซื้อสินค้าออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันนี้อีกด้วย เมื่อกดที่สัญลักษณ์รูปเพชร จะแสดงแถบเมนู ซึ่งประกอบไปด้วย 1. สิ่งของเครื่องใช้ ซึ่งจะมีจิวเวลรี่ประกอบอยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วย 2. ผลไม้ตามฤดูกาล เราจะรวบรวมผลไม้ตามฤดูกาลต่างๆ มาแสดงบนแอปพลิเคชันนี้ เพื่อจะส่งเสริมเกษตรกรให้ขายผลผลิตในราคาที่สูงขึ้น พร้อมทั้งผู้บริโภคจะได้รับสินค้าในราคาที่ถูกลง โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง 3. ผลไม้แปรรูป 4. อาหารทะเลสด และ 5. อาหารทะเลแปรรูป เมื่อเรากดเข้าไปในส่วนของอาหารทะเลแปรรูป ระบบจะแสดงรายละเอียดของสินค้า ในหมวดหมู่นี้ออกมา เมื่อกดเข้าไปในอาหารทะเลแปรรูปประเภทกุ้ง ระบบก็จะนำเสนอสินค้าต่างๆออกมาพร้อมกับแจ้งชื่อสินค้าและราคาสินค้า เมื่อเรากดเข้าไปในสินค้า ระบบจะแสดงข้อมูล รวมถึงขนาด ปริมาณ และข้อมูลต่างๆของสินค้า รวมถึงระบบการจัดซื้อและติดต่อสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ เมื่อเรากดยืนยันที่จะสั่งซื้อสินค้านี้ ระบบจะให้เลือกรูปแบบการจัดส่ง ว่าจะเป็นรูปแบบการเก็บเงินปลายทาง หรือโอนเงินผ่านทางธนาคาร ซึ่งจะมี QR Code ของบัญชีธนาคารของทางร้านแนบมาด้วย พร้อมทั้งชื่อเจ้าของบัญชี เลขบัญชี และพร้อมทั้งสรุปจำนวนเงินของสินค้าที่ต้องชำระ